สวัสดีท่านผู้ปกครองและนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ครูเดียจะมาสอนวิธีการลุกขึ้นยืนจากเก้าอี้นะคะ สำหรับผู้ปกครองท่านไหนที่พร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปปฏิบัติกิจกรรมกันเลยค่ะ สำหรับการลุกขึ้นยืนจากท่านั่งเก้าอี้นะคะ ผู้ปกครองนะคะจัดท่าให้น้องนะคะนั่งบนเก้าอี้ค่ะ โดยเราจะจัดท่านะคะ โดยให้ ข้อเท้านะคะอยู่หลังต่อข้อเข่านะคะ แล้วตำแหน่งที่ผู้ปกครองจับนะคะ เราจะประคองตรงบริเวณไหล่เพื่อโน้มตัวให้น้องมาข้างหน้าเพื่อที่จะเตรียมยืนนะคะ ส่วนอีกมือนึงนะคะอาจจะช่วยจับตรง ข้อเข่าหรือว่าข้อสะโพกได้นะคะ เดี๋ยวเรามาลองทำกันเลยค่ะ น้องแมมเดี๋ยวจะเตรียมลุกขึ้นยืนนะคะ โน้มตัวมาข้างหน้าค่ะ1 2 3ยืนค่ะ โอเคนั่งลงค่ะอีกครั้งหนึ่งนะคะ1 2 3โน้มตัวค่ะลุกขึ้นค่ะ ดีมากค่ะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ1 2 3ดีมากค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมที่เราปฏิบัติกันในวันนี้ยังไงนะคะขอฝากท่านผู้ปกครองฝึกน้องในทุกๆวันแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ